สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY คลิปนี้จะเป็นคลิปผมเป็น Kamen Rider LEGO ตัวที่3นะผมเนี่ยครับเป็นตัว EX-AID นะผมก็ นี่เลยผมตัว EX-AID ก็ เท่าที่เห็นนะครับนี่จะมีเป็นอาวุธ นี่ผมมาให้แบบนี้แล้วก็เป็นตัว Kamen Rider แบบนี้ผมเนี่ยสีชมพูนะครับตัวนี้ด้านบนก็ run number เป็นเลขที่3นะครับผม ด้านหลังเหมือนเดิมครับผมนี่แบบนี้เลยโอเคเรามาประกอบกันเลยครับ นี่จากแผงนะผมแล้วก็คู่มือประกอบ เหมือนเดิมนะผมเนี่ยเป็นคู่มือการประกอบแบบนี้เลย นี่ ก็มาแกะเลยครับ อันดับแรกก็มา นี่ผมเป็นตัวไรเดอร์นะผมเรามาประกอบก่อนนะครับ ตัวนี้มีเกราะมาให้หรือเปล่านี่ครับมีเกราะ แขนใส่แขนก่อนครับ นี่ครับแล้วก็ใส่เกราะนะครับผม แล้วใส่หัวเข้าไปครับ นี่ใส่หน้ากากครับ นี่ครับดู รายละเอียด detail ตัวนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะผมสังเกตหน้ากากเนี่ยผมลงสีชัดเจนแยกสีชัดเจนนะผมแล้วก็บริเวณเกราะทั้งหน้าอกแล้วก็ ขานะผมลงสีมาครบแต่ว่าด้านหลังจะไม่มีนะผม มันเลยสวยงามผมสำหรับตัว Kamen Rider EX-AID นะครับผม มาเรามาประกอบ อาวุธที่ให้มานะครับผม อันดับแรกเราจะมาประกอบฐานกันก่อนนะครับ ฐาน ใส่ตัวสีน้ำเงินตัวนี้เข้าไป นี่ด้านบนก็ จุดสีดำครับ แล้วก็ใส่สามเหลี่ยมนี่ก็เป็นสีใสๆนะครับ ด้านบนก็จะเป็นลักษณะเหมือนขายึดเป็นที่จับแบบนี้นะครับผม นี่แล้วก็นำมาติดกับ ชิ้นนี้ผมติดเข้าไปครับ นี่เรียบร้อยผมประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามา ทำขั้นตอนที่2นะผมกันต่อนะครับผม ขั้นตอนที่2 หันนะผมสังเกตไหมครับมันจะมี2ฝั่งใช่ไหมหันตรงนี้ ขึ้นมาด้านบนนะผม แล้วก็ ติด อันนี้เข้าไปครับ นี่แบบนี้ สีแดงนะผม ใส่ด้านหน้าครับ ด้านบน ใส่ชิ้นนี้ผมเข้าไปครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็นำมา ประกอบนะผมกับตัวนี้ นี่ เราจะทำอีกข้างนะผมก็เหมือนเดิมผมแต่ว่าสลับคนละสีนะครับ ดำใส่เข้าไป แบบนี้สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็นำมาติดเลยครับ นี่ ประมาณนี้เรียบร้อยเป็นขั้นตอนที่2ถัดมาขั้นตอนที่3นี่ครับ จะทำเป็นเหมือนด้ามดาบนะครับ นี่ครับใช้ตัวนี้แล้วก็ติด ชิ้นนี้เข้าไปผมใส่2ฝั่งครับ แล้วก็ จุก นี่เลย ด้านบนสีน้ำเงินครับผม เข้าไปแล้วก็ ตัวนี้ เรียบร้อยผมแล้วก็นำไป ติดกับตัวที่หนีบนะผม ตรงนี้ ติดกับด้ามดาบนะครับ นี่ ตอนนี้เราได้ฐานนะผมแล้วก็ด้ามดาบเรียบร้อยผมถัดมาเราจะมาทำตัวดาบตัวนี้เลย ก็เริ่มจากตัวสีดำๆผมใส่เข้าไป ด้านในครับผม ด้านบน ติดตัวนี้ ใส่นี้ชิ้นหนึ่งครับ หัว นี่ครับ จริงๆแล้วตรงนี้มันจะเป็นสีทองนะผมแต่ว่านี่มันจะเป็นทองออก ไม่ค่อยทองเท่าไหร่เดี๋ยวน่าจะต้องทำสีเพิ่มนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ผม ติด เข้าไป แบบนี้แล้วก็ตัวดาบนะผมเข้าไปติดครับ แบบนี้ครับเหมือนจะยัด นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นดาบนะครับผมค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับถ้าเทียบกับตัว EX-AID นะครับผมนี่ครับ รายละเอียด detail ค่อนข้างดีนะผมมีการแยกสีเป็นชั้นชัดเจนนะผมแต่ว่าสีบางสีเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงนะผม อย่างเช่นตรงเนี้ยมันจะเป็นสีทองใช่ไหมครับอันนี้มันจะไม่ออกทองเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ มันควรจะเป็นสีเงินนะผมน่าจะต้องทำสีเพิ่มนะผม ก็ประมาณนี้เลยตัว EX-AID นี่ครับ ถือได้ว่างานนี้ก็ ดูดีนะผมให้มาแบบแล้วก็การประกอบชอบที่มันประกอบง่ายหนุ่มมันให้มาดูใบแบบไม่ต้องไปดูใบที่ติดกับกล่องนะผมอันนี้เป็นใบแยกออกมาแบบนี้ ก็ตัว EX-AID นะผมประมาณนี้เลยใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับเป็น KAMEN RIDER ตัวที่3ก็เดี๋ยวไว้ติดตามตัวที่4ในคลิปถัดไปนะผมตัวที่4ก็ ไม่แน่ใจนะผมจะเป็นตัวอะไรนะผมตอนนี้คือตัวที่3เป็น EX-AID นะผมตัวนี้ ตอนนี้ตัวนี้1ใช่ไหมครับ2 3แล้วก็เหลืออีก 7 8ทั้งหมด8ตัวนะผมมาคอยลุ้นกันนะว่าตัวที่4จะเป็นตัวอะไรผมสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงตัวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับไปแล้วครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ